มาครับ เราเปิดได้สองครั้งนะสองครั้ง ตัวเลขตรงนี้มัน spoil ผมอะ <laughs> ผมเห็นตัวเลขห้าสิบห้าเอ้ยทำไมมันเป็นสีทองทองคืออะไร เฮ้ย What What ฮะ ฮะ What What ฮะ What เฮียอะไรวะเนี่ย เฮียอะไรครับเนี่ย ทีเดียวเลยเหรอ เฮียผมมีสนามเล่นแล้ว ผมมีสนามเล่นแล้ว เฮียอะไรวะเนี่ย
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ดวงเปิดสนามนามาของจริงเมื่อคืนกดย้อนดู เฮ้ยทีเดียวได้เฉยเลยแต่ทุกทีก็ไม่เคยได้นะ ทุกที่ผมจะดองไอ้เจ้าเหรียญนั้นอะไว้แบบสิบยี่สิบตลอด เพื่อรอจังหวะที่อยากได้แล้วค่อยเปิดทีเดียว ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่เลือกเรา แสดงว่ารอบนี้สนามมันเลือกเราแค่นั้นเอง อ้าไม่หนุกแหละ โกล้วน นี่เปิดด้วยสนาม ปุ๋ม ปลาคลาฟกระโดด ผมชอบกดตรงนี้สุดนะ ดอกบัว เวลาน้ำมันเต็ม เสียงปลาคาร์ฟมันดังมาหน่อย ทำไมดวงเราต้องหมดตู้ตลอดครับแซด คุณก็อย่าเติมให้มันหมดตู้ดิ ผมไม่ได้เติม ผมไม่ได้ตั้งใจเติมเพื่อที่จะซื้อ หมูไม่น่าเอสสอง
Never a dull moment.
When life gives you sour sandals.
ถ้า Star Arbon มาคือไปเล่นเคส แต่ว่าไม่อยากเล่น ผมได้เนโกะอีกแหละ ไม่อยากได้เลยเลยอ่ะ ไม่มีอะไรสนุกเลย กดออกเลยป้าน้อง ชั่นไม่มีอะไรสนุกเลยครับฟู่ชั่นกลางสุดอยากชนะต้นเกมสแลม เอาไม่ได้ซื้อเคทลีน ยี่ถ้าซื้อเคทลีนก็สามตัว ผมจะ Ghostly กับอะไรก็ได้นะครับ Ghostly หกไคสะ Ghostly หกแอชบาบาบาเห็นเขาเล่นกัน อยากลองเล่นบ้าง ใครตั้งฟอร์จูนมันเนี่ย ไม่มี โอ้ไม่ชนะเลยอะไรมันฝ่ายไม่ช่วยเลยเลยวะอลิจะส่งดูเพิ่มเลือดให้ ขอบคุณครับ น้องไม่มีอะไรอยากเล่นเลย Ghostly ต้อง buff ไงถึงเก่ง มันก็เก่งแล้วนะตอนเนี้ย ก็ถ้าถ้าไม่ใช่ reroll อะไม่เก่ง เออ เก่งอีกทีก็คือแปดเลยอะไรถ้าเป็น reroll เก่งอยู่แล้วครับ Ghostly อะไม่น่าจะต้อง buff อัมโบแปลงตัวไหนเก่ง เก่งสุดก็เคนนะครับ เล่นริปเปอร์แค่สองโอเคนอยากได้ execute ตูมันผมไปลองโค้ดหกแอดแบกมาแล้วโอเคอยู่ มันโค้ดหกอะไรก็ได้ตอนนี้ เหมือนเล่น Ghostly เพื่อเพื่อกระจายผีอะแล้วตัวที่ตัวข้างหลังก็ตัวที่เรามาเติมก็เป็นแค่ ดี พี เอส นะครับคีนะ ไอ้เคียเนี่ยชัดมากที่หนึ่งเพราะว่าหยิบ Too Healthy มาด้วยคือรีรวยหัวโคอะ รู้จักรีรวยหัวโคปะ
Up for a showdown?
คุณน่าจะรู้จักรีโรหัวหัวโคนะครับทำไมเคสผมหกตัวแล้ววะ ไม่รู้เคสกูหกแล้วอะเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันอย่างนี้นะเซนนา Ghostly นะครับเซนนานาไม่เก่ง โดน nerf ตั้งแต่ตอนเข้าตั้งแต่ patch แรกแล้วผมเล่นเชนสามกับเซนนาสาม Ghostly อะแค่นั้นแหละ มะเร็งเหี้ยไอ้สัตว์ ตอนนี้มะเร็งอยู่หน้าหีพอกระบาดโอ้ยโทษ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  น่ารำคาญสัสๆพูดแค่นี้ เราเพิ่งได้ Ghostly มาเพิ่ม <laughs> มัน warp มาดูผมว่าแบบเอ้ยไอ้ที่นี่เล่นจริงเหรออะไรเงี้ยแบบเออกูไม่เล่นจริงหรอกเดี๋ยวกูหลบให้กูแค่ขอเล่น Ghostly หกเคปะ เหมือนเล่นอะไรเรื่องมึงเล่นไปเลย หนีไปเล่นอะไรวะผมกำลังนึกว่าผมจะหนีไปอะไร ใครสะไอ้นี่ปะใครสะบูริเซอร์สี่เดี๋ยวที่สามที่สี่แทนชนะใครเลยอีคอนก็ไม่ดี ซอฟเลยอิงชาโดผมได้อะไรฟอสได้เหมือนคนนั้นเลยว่ะเหมือนเป้เลย ผมใส่เคสได้เพราะผมมีเคสสำรองนะ
Watch this.
ในในคนดูเชนคนดู scaling เชนว่าทำไมมันถึงเชนสามดาวนะครับลดความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายเพื่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหี้ยอะไร ผมถามหน่อยว่าการลดความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเหี้ยอะไรถึกชิบหายเหี้ยเชนตีเลือดไม่กระดิกยังไงดอกเบี้ยเรามาแล้วกบ วักวัก วักวักนกมันร้องปะ เออมีเสียงด้วยเยอะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไงเยอะเกิน เยอะไม่เท่าไหร่มันลดความเสียหายเพื่อนให้ได้ด้วยอ่าหา silver สามเหรออ๋อมันเป็น augment การเล่นแบบผมไม่อยากได้ lucky อะสแลมมิดปะสแลมมิดแล้วกัน สแลม item ผมควรมีดูผมควรมีตัด heal หรือผมควรมีวอร์ม็อก ก็ขึ้นเลเวลเตอร์อาคินิชเหรอ
I'm Zoe. What's your name?
ไป แพ้มันเสียเลือดน้อยลงไหมครับด่านห้าหนึ่ง ยังเหลือ หกถึงเจ็ด คนอยู่เลยไม่ครับ แพ้เสียเลือดเยอะเหมือนเดิมถ้าคุณบอกว่าแพ้เสียเลือดน้อยลงแสดงว่าคุณยังไม่เคยเล่นฟอร์จูน แสดงว่าคุณยังไม่เคยเล่นฟอร์จูนแล้วคุณบอกว่าแพ้เสียเลือดน้อยโลกัสจะมอบเลเซอร์รูปสองชิ้น พิศาจ พี่นี่รับอย่างไว รับอย่างไวอ๋อคนนี้เป็นเซนนานานะเซนนานาไม่ใช่เซนนาโคดลี่ อ่า คือถ้าผมจะไปผมก็แค่หยิบเหมือนกันใช่ไหมถ้าผมไม่ไปอะเดี๋ยว ผมไปเพื่อไอ้นี่แล้วกัน ตัวนี้แทน อยากได้ win streak คือหยิบสีทองมามันมันไม่ spike อะครับมันได้อันเดียวอะผมว่า value โชกะคือหยิบเลเซอร์อเล็กสองอันนั่นแหละต่อให้คุณไม่ทำสามดาวคุณก็ควรจะหยิบมาก่อนหรือต่อให้คุณ เหมือนผมอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ทำสามดาวก็อยากได้สองดาวมาเลยอะ เฮ้ยคุณซูบูบัฟตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรใส่คุณซูบูบัฟวะข้างหลังซูมันเคส เออสวย ไอเทมแทงผมเหลือต้านทานเบสอีกอันใช่ไหมอันนี้เราใส่คุณซูเหรอผมอยากเล่นอะไรวะเนี่ย เชื่อผมยังไม่รู้แต่ธนูไปแล้วถ้าธนูไปแล้วผมเอาต้านเวทนะผมรู้ผมจะเล่นอะไรเลยหนูทอยได้หนึ่ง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 สองหก
No shadow without light.
ผมไม่เจอตัวกดลี่เลยอ่ะเอท็อกเชนซัมติงบาบาแผนคืออะไรวะน้อง แผนคืออะไรไม่รู้เบคอนเป็นเบคอนคิดทีลั่ง เป็นนาบัฟเอดี รุม เอลินยิงแรง ตูมเข้าไปสิบบาทพอดีแผนคืออะไรไม่รู้แต่เราเลเวลเร็วเป็นเคาเจอร์ไอเทม support แบบสุ่มสองชิ้น ได้แบนชีเวลกับเอจิตออฟลีเจียน เออผมรอได้อันนั้นน่ะที่เปลี่ยนไอเทมชิ้นใหญ่เป็นไอเทม support อ่ะ มันมี meta ไอเนี่ย Aegis เยอะๆอ่ะเชี่ยโคตรโคตรแรงเลยอันนี้อยากได้ตีเร็ว มันมี meta Aegis เยอะ Aegis เยอะๆ Aegis สองหรือสามอันเงี้ยด้านหลังก็ใส่แต่ ดี พี เอส ตีเร็วๆตีเร็วๆตีเร็วๆเล่นฟอร์จูนด่านสามหกด่านสามหกอ่ะเล่นฟอร์จูน อืมไม่คิดได้แค่นั้นก็ สู้ๆครับขอให้ rank master ไปไว สู้ไม่ได้อ่ะ silver สามกาเลนสาม อืมเปลี่ยนสีสนามแบบสดใหม่วัยรุ่นเคยเห็นคนทำกองทัพซีซีหรอ <laughs> เดี๋ยวรอมาผมเนี่ยผมอยากเล่นอืมนบนบ เย็บเย็บ ปั๊บปุ๊บ เย็บ เย็บ Ghostly สี่นะ let's go ผมต้องสแลมอ่ะผมสแลมอะไรอ่ะเทียบแม่งได้บัตเตอร์แล้วกูสแลมอะไรอ๋อนี่นี่นี่สแลมอันนี้ แล้วดาบอ่ะ ดาบฝากฝากใครฝากใครฝากใคร น้องน้องฝากใครเชี่ยเชี่ยเชี่ยเอ่อฝากเซนนา ผมต้องสแลมนะผมไม่อยากได้กันเบสอย่างน้อยเราได้เบสสล็อตแทงมาบอร์ดโดนไปเท่าไหร่ไม่เสียตังค์สักบาทครับเป็น คือแต้มพาร์ทมันจะได้ไอ้เจ้าแต้มมันนี้มาเปิดใช่ไหมนั่นแหละผมเอาแต้มพาร์ทไปเปิด แล้วกดโลเดียวโลเดียวหมายถึงสิบสิบครั้งอะปึ้งได้เลย โอ้ยเงินเงินไม่ไม่โอเคอะปะ ดาบโบโนยูเอ็นมี ไม่บุยเซอร์ก็ดาบอะผมว่าดาบ ผมว่าเราไปในส่วนของดาบ แล้วผมต้องแปะปากใคร ไม่ใช่ต้องเป็นเดดเบดผมต้องไปแอชเหรอหรือผมต้องแปะดาบแยกอีกตัว Holy shit อ่าทำงี้ก่อน ยังคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวเธอหน้าโลนะครับ โล โกลี่โลหกอย่าง ขาดเคนกับมอร์กาน่าเอาตามาตีเล่นตาอะไรวะ ไม่มีของตีเอ็นฟอร์จูน double up แต้มขึ้นช้าต้องแพ้คู่ไหมถ้าแพ้คู่ได้เต็มครับถ้าแพ้ถ้าถ้าเราเล่น double ถ้าเราเล่นฟอร์จูนคนเดียวเพื่อนไม่ได้เล่นถ้าเพื่อนชนะเราได้แค่ครึ่งเดียวที่นี่เป็นนาสามดาว มีอะไรสามดาวมั่งมีแค่เซนนาลุกยังไม่ได้ใช้โลเวลหกอยู่กาลิโอ
Let's move. I've got people to inspire. No prison can hold me.
นี่เจอ Ghostly อ่ะ ก็ยังไม่เจอ
As you wish.
นี่ผมไม่เจอโกลี่ตัวแพง
By your command.
อันนี้ไม่ต้องสแลมแล้วก็ได้ อันนี้ไม่ต้องสแลมนะครับ ผมปล่อย ถ้าผมเล่นมอร์กาน่ามันจะเป็นอะไร ไอ อี กันเบดแอชอะอยากเล่นแอชโกลี่หกอะได้ปะกิฟมีแอชโกลี่หกเนี่ยแอชใส่กุนซูเดดเบดไอ อี คนดูแอชแอชโกลี่หกเชื่อผม เชื่อผม มาดิ ธนู ธนูอยู่นี่ ไคสาอยู่นู่น ไคสาหยิบไปทำอะไรไม่ได้อะไร ธนูดีสุดอะมีคนเล่นไหมผมเช็คกันนะ อันนี้ dry low อันนี้เฟเดดบาร์เอ่อลีโลนา เอ้ยลีโลเซนนา บาร์สองคน เฟเดดอีกคน เอ้ยแต่ฮัลโหลมาหน่อย ใครก็ได้ เคนมา
I'm coming for you.
เคนมาคือขาด ขาดมอร์กาน่า น้อง
I will
พี่ไม่มีตัวสี่บาทแบกเลย ไอ้เชี่ยกูโลเวลอะไรเนี่ย โอ้ย ซินด้าเลยซินด้า Ghostly เลย
Our wills align.
น้องมัน มันใช่เหรอซินด้า Ghostly อะบูบัฟก็ไม่มี ถ้าซินด้าเรามีอะไร เรามีคีเรามีกันเบดแล้วก็ใจแอนไม่ได้ ผมเล่นซินด้าไม่ได้ใช่ดูจากไอเทมอะกูโลเวลอะไรมันกูไม่เจอสี่บาทเลยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นี่สัสเจอแต่เจอตัวที่ไม่ใช้
No prison can hold me. Time to take what's ours!
อ่ะใครสามาครับ
Monsters are everywhere.
นี่ใครสามาแต่ผมไม่ได้ ชาโดได้อะไรวะ
Watch this!
ชาโดได้ฟอร์สใครสามาแต่ผมไม่ได้ซื้อไอ้นี่ไว้เลยอะติ๊กช็อตอะแผนผมกะเล่นแค่โกลี่อะมันต้องโกลี่หกนะครับถึงจะเก่ง ขาดมอร์กาน่าขาดมอร์กาน่าได้แค่สาละ แล้วก็ของแท้งไปเทอีเราอีกไปแล้วอีกสองดาวมอร์กาน่า please ลูด เออมอร์กาน่าปลดล็อกเราไม่มานะรอได้รอได้มอร์กาน่า please มอร์กาน่า please ผมจะเล่นโกดลี่หกไคสะอาจจะฟังงงๆนะ แต่ว่ามันเล่นได้จริงนะครับ เพราะว่าโกลี่หกก็คือเอามาเพิ่ม คือตัวอื่นก็คือมีหน้าที่กระจายกระจายผีเฉยๆอะตีโกบผมเหลือตัดฮิวไอ้แค่ไม่มีตัดฮิวด้วยจอเกาะมีปะไม่มีจอเกาะอีก อ๋อตัดฮิวเลดบัฟไงไคสะ
Monsters are everywhere.
แอช
I'm coming for you.
เคน ไคสะสองโอเคเกียริ
My turn.
Let's move!
โอ
I've got people to inspire.
เคนสอง
This is the part where you run.
มอร์กาน่า คือตอนนี้มีสองภาพ Ghostly หกไคสะกับสองคือบุยเซอร์สี่บุยเซอร์เซอร์อะไรบุยเซอร์สี่ติ๊กช็อตแต่ผมไม่เจอติ๊กช็อตเลย มอร์กาน่าง่ายสุดครับมอร์กาน่ามอร์กาน่าตัวเดียวผม Ghostly สี่เอ้ย Ghostly หกแล้วกิฟมีมอร์กาน่า ใครกินมอร์กาน่าเข้าไปมอร์กาน่า please อาลีจะมอบพรต่อสู้จนจบเกมเลือดเหมือนเดิม เฮ้ย
I'm coming for you.
น้องไอ สัตว์ เอ้ยใครแดกมอร์กาน่าเข้าไปอ่ะ เออมาแล้ว
Some call me evil.
ห้า
Shall I prove them right?
แล้วก็ไอ้นี่หกใช่ไหมหกแทนนี่ ก็ผมเอาของให้ แทง อ่ะแล้วก็ไอ้นี่ตัดฮิว อ่ะ ครบแล้วครับนี่คือ comp Ghostly Ghostly ไคสะ ก็คือ Ghostly มีหน้าที่ในการกระจายผีนะครับหน้าที่ของมันผีที่อยู่ศัตรูก็จะโดน damage แรงขึ้นแน่ๆๆหน้าที่ Ghostly คือกระจายผีไคสะก็คือปิดเป็นปิดทีละตัวปิดทีละตัวปิดทีละตัวไปเรื่อยๆมอร์กาน่าก็มีหน้าที่ตัดฮิว มาดิ ไอ้เหี้ยกูนะมันนักเฟกอยู่แล้วน้อง Ghostly กับอะไรก็อร่อยหรือเปล่าจังหวะนี้ Ghostly กับอะไรก็อร่อยหรือเปล่าเชนขาดหนึ่งใช่ไหมรอบหน้าเราเติมติ๊กช็อตให้ไคสาได้นะครับหรือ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 ไปเติม Ink Shadow ก็ได้เติม Ink Shadow เราก็จะได้ได้ฟอสมาเล่นใช่ไหมฟอสก็ไปใส่ไซรัสก็ได้เก่งหรือไม่ก็เติมติ๊กช็อตก็ได้ ไม่มีในเว็บด้วย จะมีได้ไงน้องไม่มีออกเว็บอะไปตัวกระจายผีเก่งๆก็จะมีเคนกับมอร์กาน่านะ กับหน้าที่กระจายผีที่พื้นแล้วไคสาก็ปั๊ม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 ผีไปเรื่อยๆแน่ๆได้ปะตัวไหนที่ตัวไหนที่มีผีอยู่อะไคสาจะยิงไม่กี่ทีตายเฮ้ย เมื่อกี้คิดเด็กกระโดดหลบไอ้กระสุนไคสาไอ้สัตว์หลบได้ไงวะ Ghostly เหรอ Ghostly เราแปดไม่ได้ใช่ปะแต่เรา drop Ghostly ได้ถ้าเราจะ drop ผมว่าจอเกาะจอเกาะไซรัส เพราะเราไม่มีจอเกาะมอร์กาน่า
Some call me evil. Shall I prove them right?
ผมอยากเติมอะไรจริงๆผมอยากเติมติ๊กช็อตปะไม่ว่าน่าผมอยากเติมติ๊กช็อตมากกว่าวะ เอาติ๊กช็อตสองให้ไคสามอร์กาน่าสองดาวไม่ถ้าถ้าไม่เจอก็เติมเซจไปเติมเซจให้ข้างหน้าได้โอมิแวมเอ้ย Ghostly ไคสะ let's go กระจายผีให้ผมหน่อยครับ มอร์กาน่าตัดฮิว กระจายผี ไคสะค่อยๆไล่ burst ทีละตัว บอร์ดนี้ผมไม่น่าไหวว่ะ อื้อ ผมไม่ไหวจริงด้วย ตัดไปเยอะสัตว์อะ ไม่ไหวที่แปลว่า what the fuck ไม่ไหวที่แปลว่าเอ้ผมว่าผมเติมไอ้นี่ดีกว่า เติมติ๊กช็อตไปเลย โลทีนึงดิวู้สวยสวยสวย ไม่ไหวที่แปลว่า แปลว่าเก็บหมด อ่ะเรามาเจอซิลเวอร์กับกาเลนสามดาวดูไหวปะ นี่เติมติ๊กช็อตไปนะ กระแสก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมโดนหลายตัวโดนหลายเป้าหมาย อือเทียหายไปแล้ว อีกแค่นึงอีกแค่นึงอีกแค่นึงไป เล่นโคตรเก่งน้องเล่นอย่างเก่ง standard มาแล้วเว้ย standard โกลี่หกอะไรก็ได้ครับ <laughs> มาเล่นอะไรก็ได้เลยนะครับโกลี่หกโกลี่หกแอชก็ได้นะเพราะแอชจะคู่กับเอ่อแอชคู่กับเคสลีนใช่ไหมแต่ไคสานี้เล่นยากหน่อยมันมันไม่มีคู่เลยก็คือคอมล้มแท้งของแท้ก็ที่เหลือไปหาของให้ไซรัสไม่ก็มอร์กาน่าก็ได้นะ มีดุ๊บผมดุ๊บเชนนะ อืมมอร์กาน่ามีตัดฮิวแล้วใช่ไหมครับ ไม่ไม่มีอะไรให้ไซรัสเลยก็ก็ต้องคีมอร์กาน่า
Target marked.
คริมอร์กาน่ารอบหน้าเติมอะไรเอ่อเติมเซจไหมเติมวูคงจะดูดีสุดผมชอบทีโม่ผมไม่ชอบบาทอะ ถ้าถ้าจะเล่นแค่ติ๊กช็อตสองผมชอบทีโม่อะ ไอ้โดนไลบาท บาทมันแค่ช็อกคินเด็ดรีโลสู้ไหวปะไปดิ มาปรืดอือ คินเด็ด เอ้ยเอ้ยเอ้ย ปืดอือหือไม่ทันเมื่อกี้ผมปรืดไม่ทันกี้กำลังจะปรืดแต่คินไอ้เคียนาแม่งเควียงหินใส่หน้ากับซินด้ากับซินด้าไม่ได้ดิมันต้องกับตัว ดี พี เอส อ่ะก็ได้แค่แอดกับไคสานั่นแหละจริงๆแล้วเอาเข้าจริงก็ได้แค่แอดกับไคสานั่นแหละครับเราต้องการ ดี พี เอส Do you know ดี พี เอส ที่นี่ลอยลำเลย ตกลงคนนี้เล่นอะไรอ่ะ ก็คือโอ้โหมันผสมทุกอย่างเลยว่ะคนดูนาเซนนาผสมเชนผสม Ghostly เข้าไปด้วย มึงมีตา Ghostly สองอันยังไงนะ พี่ชายทำไมถึงมีตา Ghostly สองอันนะมันมายังไงสิปรืดใส่มันปรืด อืมอูเดียตาย อีกปรืดหนึ่งอีกปรืดหนึ่งปรืด อุ้ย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 เกือบแล้วน้องเกือบแล้วน้อง <laughs> ติด Ghostly ครับเมื่อกี้ติด Ghostly เยอะเลยแคลรี่ยิงปุ้งตายเลย <laughs> สะใจว่ะน้องสะใจว่ะคนเดียวอีกคนเดียวคนเดียวผมขึ้นเวลได้อย่างเงี้ยหกสิบบาทผมอยากเติมวูคงอ่ะไม่ก็อูเดียอูเดียก็ได้เบเฮมอสกาเชนอะไรก็ได้เคสบอกคนนัดเดียวเมื่อกี้เป็น auto เคสโป๊ะมาเจอคนนี้ story เจ็ดปะ story ห้า story ห้าผมควรไหวนะครับผมควรจะไหวนะครับ ต่อให้มีการเลนสามดาวหรือว่าซิลเวอร์สามดาวก็ตาม การเลนตาย ไหวปะโอ้ยเฮียไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวเว้ย คิดว่าจะไหว อีกคนเดียวอ่ะ อีกคนเดียวอีกคนเดียวมันไม่มันไม่ควรเป็นผม มันไม่ควรจะเป็นฉันดาสตอรี่ผมต้องหาของให้ไซรัสใช่ไหมหยิบอูเดียไปไดผมไททันไซรัสอะ ตัวหน้าเราบางเกินอะมันมีแค่อีเราอยู่ตัวเดียวอะเราโดนทะลวง ปิดมาไวมาก ขึ้นได้ยังอะหกสิบสี่ ขึ้นได้เหรอวะรอบหน้าเหรอเจอนาสู้ไม่ได้อยู่แล้วอะโอ้แล้วผมไม่อยากยืนซ้ายเลยอะแต่ถ้า ยืนขวาโดนลิเลียอีก ต้องยืนวะ ต้องเอาไอ้นี่ไปยืนขวา เรามาเจอบาทบาทคนนี้ mythic เท่าไหร่ mythic เจ็ด บาทนี้ต้องไปเล่น mythic เจ็ดแทนแล้วนะ เพราะว่า mythic สามกับห้าแม่ง nerf มา แม่งจริงแม่งก็เล่นได้เหมือนเดิมมันขอให้สามดาวเยอะๆสามกับห้าน่าจะตัดกันเองปะ เชี่ยผมสู้ของบาทได้ดูดิแต่เป็นร่างผีเรียบร้อย top four Welcome to Ghostly ครับ Welcome to fucking Ghost fucking Lee ครับ Go fucking ten ครับ เติม Sage ลงไป
I'm coming for you.
เติม Sage ลงไปที่เหลือก็สู้ไม่ได้แล้วอะที่เหลือก็โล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 แค่นั้นนะครับพี่ทำไมพี่ได้แค่ที่สามมาโหพี่โหพี่เล่นไม่เก่งเลย ก็ที่เหลือก็โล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 ครับเนี่ยก็มีแต่โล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 ครับ มีแต่ comp challenger ครับ ไปปรึด อือเจาะเข้าไป เจาะเข้าไป กดยอมแพ้ได้เลยปะขี้เกียจเล่นแล้วปะ อือ เกือบนะน้องเกือบนะ เกือบนะเกือบนะพี่แบบพี่แรงมากที่เหลือก็เหลือแต่ comp challenger เออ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 ครับ
Look what you made me do!
เอ่อคราวผมรู้สึกว่าข้างหน้าผมมัน ผมต้องการอูเดียมาแทนไซรัสอะ
Legends are told in word and deed.
อูเดียมาแล้ว ขออูเดียอีกตัวหนึ่งเลยได้ป่ะล่ะ
I never.
นั่นแหละที่ฉันต้องการ แล้วก็อูเดียพุ่งกันนี้กันนี้ เกาะนี้สวย ไปไม่น่าไหว อูเดียสองดาวแล้วอะเอาให้หน่อยดิอูเดีย มีไททันมีฟอร์สฟอร์สก็คือพุ่งไปตบ stun อูเดียเราเปลี่ยนร่างร่างสอง ลูด โดนกูตบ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  ไอ้สัตว์ เหรอ อย่าสะใจว่ะน้อง ตบรีโลมันโคตรสะใจเลยว่ะ ไป Ghostly let's go ด้านขวาโดนจ่อก่อกันครับใครสาลูด บูเดียเราคุกวงในอยู่ซ้ายอ่ะ โอ้ยอันนี้ไม่ไหวว่ะที่สามดาวกี่ตัวเนี่ย โอเคจีจี แพ้อะไรครับแพ้อะไรครับแพ้อะไรครับเราแพ้อะไรครับเราแพ้อะไรครับ เมตาสว่างหมาแพ้ตลอดกาลและตลอดไปคนนี้เขาสามดาวกี่ตัวคนนี้เขาสามดาวสามตัวจริงๆมันสามดาวสามตัวเท่ากันใช่ไหมแต่ว่าคินเด็ดมันปิดช้ามันไม่แรงเท่าเซนนาแล้วก็ถ้านับ value ก็คือมันมันสองดาวสามตัวสามสองบาทสามดาวสามตัวซึ่ง value สูงกว่าอันนี้เพราะว่าอันนี้มัน สามดาวสองบาทแค่สองตัวเล็กไซมันแค่ตัวบาทเดียวทำไมผมเล่นแล้วไปเป็นภาพนี้เล่นให้เก่งอะดิน้อง พี่กดเอฟเฟกต์รีโหลครับเหมือนกันทุกรอบเลย <laughs> ก็เล่นให้มันเก่งแล้วผมพูดแค่นั้นแหละไม่ใช่วันๆเอาแต่ เงี้ย ที่เหลือมีอะไรอันนี้การเล่นแบบได้ที่สี่อันนี้บาทรีโลอันนี้โลไม่ฮิตสามดาวอ๋ออันนี้ก็บาทรีโลชนกันอ๋ออันนี้ก็ชนกันสองคนไอ้ที่มันรถชนเกมนี้มันเกมแห่งการรถชนนี่หว่า ผมเพิ่งเห็นนั่นแหละ เนี่ยอันนี้นาชนกันใช่ไหมนาชนกันรอดคู่ บาทชนกันไม่มีใครรอดแล้วก็เฟชนกันไม่มีใครรอด นี่คือเกมแห่งการรถชนนะครับ รถชนกันคว่ำไม่หมด ก็ไม่รู้อะพอดีมีสองร้อยคอมอะครับโทษที <sighs> พอดีมีสองร้อยคอมอะครับ